โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องกันด้วยนะฮะวันนี้มาพบผมกะเพราอีกแล้วนะฮะก็ มาอยู่กับผมกะเพรานะครับกันใน Game Minecraft นะฮะอันนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มา ก็ไม่ได้มาเล่นนั่นแหละ <laughs> มารีวิวนั่นเองนะครับก็วันนี้จะมารีวิวเรียกว่ารีวิว mod Godzilla นะครับนี่นะชื่อ mod Godzilla Mod นะฮะ ซึ่ง mod นี้นะครับก็จะมี เรียกว่าไงสามารถเสกพวก Godzilla อะไรออกมาได้นะตัวอะไรบ้างไม่รู้นะฮะเราจะมาเปิดดูพร้อมกันนะครับแล้วก็จะมีชุดให้นะฮะแบบอลังการงานสร้างเลยนะฮะโอเค เนี่ยชุดนี้มันโหดทั้งนั้นดาบนี้ damage นี่แบบ 2,500 บวกนะฮะ800 บวกบ้างนะฮะโอ้โหอย่างแรงนะครับแล้วก็มีแร่ใหม่นะฮะโอเคส่วนอันอื่นนะครับอันอื่นไอ้พวก อุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับผมจะไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์สำหรับเรียกว่าผสมของนั่นเองนะครับ craft ของให้ได้ชุดให้ได้อะไรขึ้นมานะครับดังนั้นผมจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันเยอะเยอะมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับโอเค เรามาดูแร่ก่อนดีกว่านะฮะแร่ที่เราได้นี่ที่มันมีเพิ่มมาใหม่ใน mod นี้นะครับก็มี ไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมนะฮะแพลทินัมนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมนะฮะ black iron นะครับ copper นะฮะสแตนเลสนะครับแล้วก็ copper นะฮะโอเคตามนั้นก็มี อุปกรณ์พวกนี้แร่พวกนี้ถามว่าแร่พวกนี้ทำอะไรได้แร่พวกนี้ก็เอามา craft พวก นี่ครับเอามา craft พวกนี้อะไรนะฮะ ประมาณนั้น สำหรับใครที่อยากรู้ว่า craft ยังไงแนะนำเปิด craft guide ดูว่ามันเยอะอีกอย่างอุปกรณ์พวกนี้มัน craft ไม่เหมือนกันนะอย่างเนี้ยหมวกอันเนี้ย น่าจะเป็นหมวกดำน้ำนะเนี่ยอันนี้นะครับ นี่นะก็จะมีถังแก๊สหมวกดำน้ำออกซิเจนนะอันนี้ G cell G cell ก็หาได้ตามทั่วไปนะครับ โอเคมาเราพูดถึงนี่ก่อนไอ้นี่ไอ้ที่ผมถืออยู่นี่นะครับ เนี่ย ไอ้ที่ผมถืออยู่นี่มันร้ายแรงมากเลยครับไอ้เนี่ยฮะ อันนี้มันเหมือนเป็นการ destroyer นะครับเป็นการทำลายโลกเลยทีเดียวนะฮะก็คือตอนแรกเนี่ยอ๋อโอเคโลกสีเขียวยังอยู่ใช่ไหม ดูนะครับ อันนี้คือพื้นที่สีเขียวนะฮะพอเราฉีดหรือว่าทำอันนี้ลงไปปุ๊บ ทุกอย่างครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเราจะกลายเป็นเรียกว่า คือทุกอย่างจะตายหมดนะฮะไม่ใช่แค่ตายพอตายหมดแล้วนี่ทุกอย่างจะกลายเป็นแบบ เหมือนแบบล้างนะครับ นะตายหมดทุกอย่างคือตายนะฮะนับว่าเป็น เรียกว่าไงดีเป็นการล้างโลกนะครับมันเป็นเข็มอะไรสักอย่างหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันชื่อ Destroyer เป็นการทำลายล้างโลกนั่นเอง โอเค เรามาพูดถึงไอในเรื่องของไอ้นี่เลยดีกว่าครับ ถามว่ามีหลายกล่องหลายกล่องทำอะไรได้ไม่ใช่ฮะหลายกล่องแต่งไว้งั้นเลยครับนะฮะโอเค นี่เก็บไว้นะครับเราพูดถึงนี้ดีกว่า นี่เลย โอเคครับมาตัวแรกก่อนเลย spawn ก็อดซิลล่าเดี๋ยวนะ ก่อนที่จะ spawn ผมขอใส่เซตนี้ก่อนแล้วกัน จะได้มีอุปกรณ์อะไรมาต่อสู้บ้างนะครับ ชุด G-Cell นะฮะชุด G-Cell จะได้ค่าสถานะมานะครับค่าสถานะที่เราได้ก็จะได้ไม่เหมือนกันนะฮะโอเค เราลองเลิก game mode ดีกว่า โอ้ตีไม่เข้าเลยซอมบี้นะครับนะว่าซอมบี้เกมนี้กระจอกไปเลยนะฮะตีเบามากเราตีมันแปะตายอ่อนเอ้ย โอเค แต่ผมว่ายังไงเราอาจจะไม่รอดก็ได้นะถ้าเราอยู่อย่างเงี้ย โอเคลอง spawn ก็อดซิลล่าหน่อยอยากรู้ก็อดซิลล่าจะโหดแค่ไหนนะครับ spawn ไกลๆหน่อยแล้วกันนะ ฮึบโอ้ ก็อดซิลล่าตีไม่เข้าเว้ย ฮ่าฮ่าไออ่อนเอ้ยอู้ อู้ มีการร้องด้วย What the มันตัวใหญ่แค่ไหนเชียวครับ โอ้โห โอ้โห อะไรบ้างพ่นไฟได้ด้วยนะฮะผมนี่เรียกว่าตัวใหญ่เท่าขาก็อดซิลล่าเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ game mode นะ ใส่ชุด G-Cell นะชุด G-Cell น่าจะเป็นชุดที่โหดที่สุดในเกมแล้วโอ้มีจระเข้ฟาดหางด้วยโอ้ เมฟว่ะ นะครับโอเค game mode ก่อน เอ้ย game mode 0ดีครับเอ้ย game mode 1เนี่ยกดผิดกดผิดโอ้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น แม่งโคตรเถื่อนเลย ก็อดซิลล่าจะมีเลือด 10,000 นะครับโอ้โหทำดีว่ะ มอนี่ทำมาดีมากพูดเลยนะครับ ไหนถ้าสมมุติเราลองใช้เข็มฉีดยาก็อดซิลล่ามันจะตายไหมอยากรู้ ไอเข็มฉีดยาไอที่มัน destroyer โลกเนี่ยอยากรู้ถ้าเราใช้เข็มนี้ก็อดซิลล่าตายไหม ก็อดซิลล่ายังตายฮะแม่เป็นการทำลายล้างโลกที่ดีจริงๆนะครับเก็บเวล นี่นะฮะก็จะได้ G-Cell มานะครับอ๋อ G-Cell นี่คงเป็นหนังก็อดซิลล่าหรอมั้ง น่าใช่นะฮะโอเคตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ว้าว มอนทรานะครับมอทรามอทราไอตัวผีเสื้อนี่ว่าเย็ดเค ตายแล้วผีเสื้อ นะครับนี่อะไร มอทราอีกแล้ว โอ้อ๋อมอทราในร่างของดักแด้อ๋อตายซะ โอเคตัวอะไรอีกมอทราอีกแล้วเหรอ นี่ร่างอะไรเนี่ยร่างเป็นไข่โอ้โหดักแด้เหมือนกันนะครับ ตายซะ อันนี้อะไรโดระ เอ๊ะ อยู่นิ่งโดระเดี๋ยว ตัวอะไรวะ <laughs> ตามไม่ทันจริงๆโดระนะครับเป็นตัวอะไรไม่รู้เลือดแค่10เองโอเค อันนี้อะไรเนี่ยคิงอะไรวะว้าว มังกร3หัว เฟสเฟ่เลือดเท่าไหร่เนี่ยขอดูเลือดหน่อย เลือด 15,000 ชอ พระเจ้าจอร์จไหนถ้าลอง spawn มอทรากับมังกรสามหัว เชสู้กันเว้ยเอาละมึงเอาละมึงโอ้โห บวกกันแล้วครับบวกแล้วครับมอทราเลือด 7,000 กว่านะฮะสู้กับโอคิงก็อดซิลล่านะครับเลือด 13,000 นะฮะตอนนี้โอ้โห มอทราโดนโจมตีเทีย160นะฮะส่วน อะไรเนี่ยไอตัวนี้นะโอ้โหว้าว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 พอ เฮ้ย เห็ดเค คนมันน่ะ ว้าโอเคนี่ตัวอะไรโลดานนะ WIP ว้าว เฮ้ยตัวนี้น่าจะมาสู้มอท่านะ น่าจะมันสู้ได้ปะ นี่ งอเอาละมึงบวกกันละมึงบวกกันละมึง เหลือ 8,750 กับ 8,500 นะฮะไฟกันอย่างมัน ไว้ว่าจะมาทำคลิปการสู้กันของก็อดซิลล่าเลยกัน ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ได้ซีรีส์ใหม่แล้วกู <laughs> โอเคนะครับตัวอะไรเนี่ย Burning Godzilla นะฮะตัวอะไรเนี่ย Burning Godzilla มังกร ว้าวเป็น Godzilla ไฟนั่นเองนะฮะ แต่ก็เป็น Godzilla เหมือนกันนะครับเป็น Godzilla ร่างไฟโอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายอ่ะ เนี่ยผมฉีดแล้วตัวอื่นยังตายทำไมไอ้นี่ไม่ตายอ่ะ ยัดแค่ มึงเป็นก็อดเอเนลบ่นี่ใส่โลเกียบ่โหแล้วตีไม่โดนใส่โลเกีย แล้วคือ ร่างของผมนี่ติดไฟเรื่อยๆครับติดไฟระดับ3นะฮะ ถ้าไม่ game mode อยู่นี่ตายแน่นอนนะครับ โอ้ตีไม่โดนด้วยฮะครับเนี่ยตีไม่โดนอ่ะติดคีแต่ตีไม่โดน คงเป็นตัวที่แรมากโคตรแรเลยโอ้โหหางโอ้โห นี่หางหรืออะไรเนี่ยตัวผมนี่สูงนี่สูงเท่าข้อเท้ามันเนี่ย เฮ้ยตีโดนเว้ยตีโดนขาเฮ้ยเดี๋ยวขอฉีดอีกทีดิ ฉีดไม่ตายอ่ะจะตีโดนขาว่ะ อ๋อมีวิธีสู้มันเว้ยไหนถ้าสมมติผมลองเลิก game mode จะตายไหม game mode 0นะฮึบโว้วไม่ตายเว้ยเวน <laughs> นี่แน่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 แต่พอเหอะขี้เกียจนะครับ game mode 1ไปเถอะโอเคตามนั้นนะฮะ โอ้ไม่ธรรมดานะก็อดซิลล่าตัวนี้เยสเคโอเคหมดแล้วสำหรับใครพวกนี้ เวลาเราฆ่าก็อดซิลล่าได้นะครับหรือฆ่าอะไรได้เราก็จะได้พวกก็อดซิลล่านี่มาเอาไว้ทำของอีกนั่นแหละนะครับโอเค รีวิวเซตต่อไปเลย อันนี้อะไรเนี่ย แบทราลาวา เช็ดเคหนอน เนาะหนอนเวอร์ชันไฟเหมือนกัน โอเค ช่างมัน นี่ก็จะได้ของมาโอเคนี่ตัวอะไร อู้ แบททราอีกแล้วนะครับ น่าเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่า ฉีดแม่งเลยตาย บอกเลยว่าคือตัวใหญ่มาก ไอ้พวกนี้ตัวใหญ่มาก นะครับ คือการสู้ก็อดซิลล่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเล่นแบบ เปิดเซิร์ฟโคโลใหญ่ๆ แล้วก็พาคนมาสัก 20-30 คนมารุมก็อดซิลล่านะ นะ น่าจะมันนะ เล่นคนเดียวไม่น่ามัน โอเค นี่ตัวอะไรเนี่ย เต่า อ๋อ เต่าในเรื่องก็อดซิลล่าป่ะ ที่มันตอนแรกมันกลายเป็นเต่าตัวเล็กๆอยู่แล้วคราวนี้มันก็จะกลายเป็นก็อดซิลล่าในอนาคตป่ะ นี่ โอ้มีคนด้วย อ๋อ นี่ตัวอะไร เฮ้ย มีมนุษย์จิ๋วด้วย อ๋อ มีมนุษย์จิ๋วด้วย โอเค เช็ดแค่ไม่ธรรมดานะ ฉีดปรับตาย โอเค โอเค มาอ่านกันใหม่เลย แม่ เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่ผมได้เรียกว่าได้ทำการฉีดเข็มฉีดยาลงพื้นนะฮะ น่าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยว ตัวไหนสักตัวในเนี้ย เอ๊ะ นี่อะไรวะ เอ้ย มีตัวนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย นี่หรือเปล่า โอเค มีตัวนี้นะครับ กับ ตัวนี้ ไหนวะ นี่ โชบิจิ นะครับ เหมือนผม พอผมฆ่าไอตัวเนี้ย ไอตัวโชบิจิ นะฮะ มันก็จะ กลายร่างเป็นผีเสื้อยักษ์ที่ลอยบนฟ้า และคราวนี้เหมือนคอมผมรับไม่ไหว นะครับ เรียกว่าคอมรับไม่ไหวเลยก็ว่าได้นะครับ เซิร์ฟมาเลยดับไปเลย นะฮะ โห นับว่าเป็น ไหนลองหน่อยดิ อุ้ย วิ่งหนีเร็วมากเลยอะ ขอลองฆ่าหน่อยเด้ เลือดแค่10เนี่ย อยากรู้ใช่นายหรือเปล่าที่ เนี่ย อันนี้ก็ได้ หรือว่าตัวนี้วะ เอ้ย เนี่ย เอ้ย อีกทีนึง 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 อีกทีเดียว อย่าวิ่งดิ โอเคครับ ก็ถือว่าขอโทษด้วยนะ ที่ว่า Mod นี้มันจะเรียกว่าไงดี มันรุนแรงเกินจนคอมผมรับไม่ไหวนะครับ ก็ พอฆ่าเจ้าตัวเล็กๆ2ตัวนั้นมันก็กลายเป็นแมลงบินมานะฮะ ก็ นั่นแหละตามนั้นเลย <laughs> นะครับ ก็เลยต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ see you again ที่เราเจอกัน Mod นี้ เอาไป6เต็ม10พอ แต่ผมว่าน่าเล่นนะ ถ้าไม่มีไอ้พวก2ตัวนะ ผมว่าน่าเล่นหมดเลยครับ จริงๆ ถ้าเล่นกับเพื่อนมาช่วยกันฆ่าก็อดซิลล่าเนี่ย จะเป็นอะไรที่มันมากเลยฮะ จริงๆเลย โอเค ก็จบกันการเพียงรีวิวกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค see you again ที่เฮลแล้วเจอกัน บ๊ายบาย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ